มาแล้วครับ วันนี้ เราจะมาตำส้มทานกันนะครับ เตรียมเครื่อง พริกกระเทียมใส่สักหน่อย เครื่องปรุงนะครับที่เตรียมไว้ ตำปลาร้าตำมั่ว ใส่ทุกอย่างที่อร่อยนะครับ วันนี้ตำส้มแซ่บๆเด้อ
ชอบเผ็ดไหมคะ
เอาปานกลางครับ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานได้ ตำส้มตำส้มแซ่บๆเด้อครับวันนี้ ใส่มะเขือเทศลงไป
ใส่เยอะๆ
ใส่มะเขือเทศเยอะๆ ใครชอบมะเขือเทศเยอะๆ สูตรแม่บ้านทำกินเองนะครับ
น้ำมะขาม
ใส่น้ำมะขามสักหน่อย น้ำมะขามเปียกแช่ไว้แล้ว มะนาวล่ะ มะนาวชวบ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆ นี่นะครับนี่ เครื่องปรุงที่เตรียมไว้แล้วนะครับ ใส่ปรุงรส
ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ของแซ่บของนัวต้องน้ำปลาร้าตาเราทำกินเอง วันนี้พาทุกท่านมาชมตำส้มมะละกอแซ่บๆ มีมะละกอ ลูกชิ้น เห็ด กุ้ง ไข่ต้ม เอาละครับยั่วๆแล้ว น้ำมะเขือเทศแตกแล้วครับยั่วๆแล้ว
ชิมก่อน
ยกสองสามทีก็ชิมแล้วเหรอ นี่ไม่ใช่ทำนี่นะไม่ให้แม่บ้านทำนะครับวันนี้
มันไม่ใส่มา
ตอนนี้ก็ใส่มะละกอครับ มะละกอเหิมเหิมเหิมกำลังพอดีพอดี ใส่อีกหน่อยมะละกอถาดใหญ่ๆ หน้าตา รสชาติ ดูสูตรแม่บ้านทำกินเองนะครับ สูตรนี้ใครอยากทำกิน ใส่ทุกอย่าง
เห็ดเอาไว้ที่หลัง
เงาะไม่ต้องเงาะแรงนะครับ เอามาเหมาะ
เอาเห็ดใส่ด้วยนะ
ลวกเสร็จแล้วใส่ด้วยครับ ไม่ใช่เส้นขนมจีนนะครับ เห็ด
เห็ดเข็ม
เห็ดเข็มลวกเสร็จแล้ว เส้นมะละกอ คนแล้วก็อร่อยแล้วครับเนี่ย เหมือนกับยำเลย ลองชิมดูดิ
ใส่น้ำตาลหน่อยนะ น้ำตาลไหมพ่อ
อร่อยแล้ว น้ำปลายังไม่ได้ใส่
มันเปรี้ยว เอาน้ำปลาใส่เหรอ
ปลาใส่หน่อยหนึ่ง มันยังไม่เปรี้ยวครับ น้ำมะขามใส่หน่อยหนึ่ง
ปลา ก็เปรี้ยว
สูตรทำกินเองเราชิมเองเนาะ ไม่มีสูตรกำหนดเนาะ
เอาน้ำปลาเหรอ
สูตรอร่อย พอละ นิดหน่อย ให้ดูสิ แซ่บๆเลยวันนี้ เสร็จแล้วเหรอ ยั่วๆ ครับเนี่ย
จ้ะ มะละกอนึ่ง เทได้ไหม
เลยครับ เสร็จแล้ว ของเราอร่อยอร่อย จับไหมทีนี้ ผักดีๆ มานะครับที่นี่ อร่อยอร่อยนะครับ
ทานด้วยกันนะครับ
ทำกินเองนะครับเนี่ย ทำกินเองแบบแซ่บๆนะเนี่ย สุดยอดเลย ดูหน้าตา
ชิมไหมพ่อ ชิม
เดี๋ยวชิมดูก่อน กุ้งด้วย
อร่อยไหม
แซ่บ คลิปนี้ก็ส้มตำแซ่บๆ นะครับนะ อร่อยอร่อยด้วยกันนะครับ
กุ้ง กุ้งขึ้นมาเลย เนี่ยกุ้ง
ไว้นะ อร่อยอร่อยเลย แซ่บๆ แซ่บๆ เหมือนกันนะครับ